ก็มีข่าวใหญ่ข่าวดังกันแล้วนะครับสำหรับตัวละครใหม่ที่จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ One Punch Man นะครับ The Strongest นะฮะ นี่มาแล้วแม่จ๋านะครับ <laughs> เจนอสครับ ร่าง UR บวกนะครับ มี UR บวกด้วยนะครับ ครั้งที่แล้วมึงแม่ง เอส เอส อาร์ บวก ครั้งนี้ UR บวก เติมบวกกันไปก็เป็นตัวใหม่ได้นะครับ ซึ่งในร่างนี้นะครับก็จะถอดแบบมาจากแอนิเมชันนะครับ หรือว่า Anime ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเจ้าเจนอสตัวนี้นะครับ นี่ฮะก็มาเทียบให้ดูกันเลยนะ ก็จะเป็นร่างที่เอ่อเจนอสเนี่ยสู้กับไซตามะนะครับ แบบอยากฝึกกับท่านอาจารย์ ขอลองของหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> กระสอบทรายเดินได้นะครับ มาตอนนี้ก็จะเป็นร่างกระสอบทรายนั่นเองนะครับ ซึ่งร่าง เอส เอส อาร์ บวก ไม่ใช่ดิ ร่าง เอส เอส อาร์ เนี่ยมันเคยทำมาตัวหนึ่งนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเสื้อกั๊กสีฟ้านะครับ แต่ว่ารอบนี้นะฮะเป็นเสื้อ อาจจะแบบเสื้อเชิ้ต นะครับ เป็นเสื้อทีเชิ้ตนะ เสื้อทีเชิ้ตนะ แล้วก็แขนกุดนะครับ แล้วก็มีปกลอยนะครับ เป็นแบบถอดมาจากอนิเมะเลยนะ รวมถึงตัวแสงไฟนะครับ ที่เป็นแสงชาร์จพลังนะครับ ทั้งตรงแขนนะนะถอดแบบมาเลย แขนมาเลยเนี่ยมีไอพ่นนะตรงนี้มีไอพ่นด้วย ถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูในอนิเมะเนี่ยมันจะมีไอพ่นตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงกลางหน้าอกนะครับ ก็จะมีแสงลอดออกมาจากตัว เป็นแสงแบบความร้อนน่ะแบบเครื่องทำความร้อนน่ะนะครับ ลอดออกมาจากตัวของเจนอสด้วยครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถอดแบบมาจากอนิเมะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หมายความว่ามีโอกาสนะครับ ตัวละครตัวต่อๆมาในอนาคตตอนนี้นะฮะ จะหมดยุคของตัวละครแฟนตาซี อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะแฟนตาซีไอดอลอะไรอย่างนี้ ไอ้พวกแบบชุดแฟนตาซีทั้งหลายนะครับ แล้วก็มาในซีรีส์ใหม่นะครับ ต้อนรับการมาของซีซั่นสามนะฮะ ซึ่งตัว One Punch Man เนี่ยจะมีซีซั่นสามอีกทีเนี่ยช่วงประมาณเดือนหน้านี้แล้ว จะมาและตอนแรกนะครับ และ จี เอ็ม เนี่ยผมก็จะคุยกับแบบ จี เอ็ม สวิตเชียมาว่าเออในอนาคตเนี่ยจะมีตัวละครแบบ อ่าซีซั่นสามเนี่ยเข้ามาในเกมไหมเขาบอกว่ามีแน่นอนนะครับ น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆนะ แล้วก็เป็นอะไรแปลกใหม่นะ ซึ่งเราก็ ตั้งหน้าตั้งตารอกันมาแบบ ห้า ปีนะ ตั้งแต่เกมเปิดนะครับ ในที่สุดนะครับ เราก็จะได้มีตัวละครใหม่แล้วนะครับ ซึ่งซีรีส์ UR บวกครั้งนี้นะฮะ จะเป็นครั้งที่ถอดแบบลิขสิทธิ์นะครับ จากในอนิเมะมาเลยนะ ทั้งชุด ทั้งตัวนะครับ ทั้งหน้าตานะ ทั้งเสื้อผ้านะครับ ทั้งแขน ทั้งอะไรนะ ก็เขาเรียกว่าเคารพลิขสิทธิ์นะครับ มาตรงนี้ อนาคตเราก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงเนาะว่าโอเค มันจะมีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว G ไฟ นะที่เป็นตัวใหม่ๆนะครับที่ผมเคยโพสต์ใน community นะหรือว่าจะเป็นตัวอย่างโอโรจิไหมนะครับอสุจิแมนไหมนะครับหรือว่าจะเป็นตัวไซร็อกที่เป็นร่างต่อไปของเกโรเกโรนะครับอันนี้ก็ต้องรอมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าโอเคในอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับสำหรับซีซั่นสามที่กำลังจะเข้ามาตั้งนี้อ่าโอเคนะฮะมาวันนี้ครับมีหลุดไปเรียบร้อยสำหรับเจนอสนะครับซึ่ง skill ของเจนอสนะฮะเราก็ อ่ะมาซึ่งในแอนิเมชันครับเจนอสครับก็จะเป็นท่า Ultimate Skill เนี่ยของเจนอสครับซึ่งเป็นท่าในแอนิเมชันเลยนะครับลิขสิทธิ์เลยนะครับเป็น Machine Gun Bro นะครับก็จะเป็นท่าที่เกือบเกือบเอาแบบต่อยไซตามะลงนะสังเกตดูว่าตอนที่มันพุ่งเข้ามาเนี่ยมันจะมีไอพ่นติดอยู่ที่แขนด้วยนะครับ
记得点赞关注哦。
อันนี้คืออิงจากอนิเมะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยสังเกตดูเวลามันพุ่งเข้ามาใช่ไหมพุ่งมาต่อยอ่ะมันจะมีไอพ่นที่แขนนะครับเป็นเจ็ตใช่ไหมเป็นเจ็ตที่หลังที่แขนนะครับซึ่งในอนิเมะเนี่ยมันก็จะปล่อยไอพ่นตรงหลังแขนนี่แหละนะครับพุ่งเข้ามาแล้วก็ต่อยไซตามะข้างล่างปุ้มปุ้มตามด้วยใช้ส้งเต็งนะครับส้งเต็งเอาบาทานะครับกระแทกหน้านะลงมาจากข้างบนอย่างนี้เลยนะครับก็ถอดแบบมาจากอนิเมะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับตัวนี้ด้วยซึ่ง skill หมู่นะหกตัวละครครับสำหรับเจ้าเจนอสร่างนี้นะครับร่าง
点赞关注哦。点赞关注哦。
UR บวกเนี่ยมากับ skill หมู่นะครับเป็น skill หก target นะทุกคนแล้วก็น่าจะมีสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นโถม target มานะซึ่ง core ของเกโรโกโรเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็น core ที่อ่าถึกมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดอย่างที่ทุกคนเห็นนะเล่นกันทั้งวันทั้งคืนน่ะแบบสู้กันทั้งวันทั้งคืนน่ะ
点赞关注哦。
core แม่งถึกมากๆนะครับซึ่งเจนอสเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ทำให้ core เกโรโกโรเนี่ยอ่า
记得点赞关注哦。
nerf ลงนะครับทำให้เล่นได้ อ่าเร็วมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันตีกันไม่ตายเลยสิบ turn นะครับตีไม่ตายจริงๆตีถึงสิบ turn เลยนะครับก็ไม่มีฝั่งไหนชนะ หรือว่าฝ่ายไหนเนี่ย
记得点赞关注哦。
เอาตัวละครอีกฝั่งหนึ่งลงหมดทั้งทีมนะครับแล้วก็หมดสิบ turn แล้วก็แพ้ไปนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะน่าจะเข้ามาแก้ไขนะครับตัวเจนอสเนี่ยมันน่าจะมาเข้ามาแก้ไข meta เกโรเกโรตอนนี้ที่มันเป็น meta ถึกชิบหายไววอดนะซึ่งตอนนี้มันไม่มีใครเอาลงเลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวทำ damage ที่ทำให้เกโรเกโรเนี่ย core มันถูก nerf ลงนะครับอ่ะในส่วนของเจนอสตามนี้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับซึ่งก่อนจากกันไปครับเดี๋ยวเราขอวิเคราะห์กันเล็กสักเล็กน้อยนะครับว่าโอเคถ้าเจนอส ตัว UR เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ meta จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นทีมล่าสุดนะฮะที่เราก็ได้ เห็นกันในโทยเทพนะครับซึ่งอันนี้เป็นทีมเป็นทีมอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับล่าสุดที่ใช้เลยนะฮะก็จะเป็นตัวของยุงนะครับเป็นตัวของกระบองเหล็กนะฮะแล้วก็เกโรเกโรนะครับกาโร่อะตอมิกแล้วก็โซนิกร่าง UR นะครับซึ่งอันนี้เป็นทีมล่าสุดเลยที่ได้อันดับหนึ่งได้แชมป์มานะครับแต่ว่าจะมีอีกทีมหนึ่งฮะที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นทีมนี้นะฮะเปลี่ยนจากอะตอมิกเนี่ยมาเป็น ตัวของราชาซีฟู้ดเลยนะครับสังเกตดูนะฮะว่ามีแค่สล็อตเดียวเท่านั้นที่จะเปลี่ยนตัวละครเข้ามานะครับหมายความว่าการที่ตัวของเจนอสร่าง UR บวกเข้ามาเนี่ยนะครับมันน่าจะมาแทนที่ตำแหน่งของอะตอมิกหรือว่าตำแหน่งของราชาซีฟู้ดแน่นอนนะครับซึ่งสังเกตดูทีมที่เข้ามานะตัวกระบองเหล็กเนี่ยไม่มีทางตก meta แน่นอนเพราะว่าเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาเองนะครับแล้วก็เพิ่งเป็นตัวละครที่มาหลังกาโร่ด้วยนะครับหมายความว่าไม่น่าตก meta แน่นอนนะครับตัวของยุงนะครับเอาออกไม่ได้นะครับเพราะว่าคอเกโรเกโรเนี่ยต้องใช้พลังนะครับใส่พลังถึงสองตัวถ้าเอาออกเนี่ยครอไม่ครบหมายความว่าไม่ตก meta แน่นอนนะครับตัวกาโร่ครับตัวนี้ไม่ตก meta แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครยืนเป็นตอไม้แล้วก็รับ damage แล้วแม่งสะท้อนโหดมากนะครับเป็นตัวละครที่โหดมากๆนะอันนี้ไม่น่าจะตก meta นะครับแล้วก็โซนิกครับตก meta ไม่ได้เพราะว่าเป็นตัวละคร speed นะครับเป็นตัวละคร buff speed ที่เก่งที่สุดตอนนี้ยังไงก็ต้องเล่นยาวๆนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตัวละครที่มาแทนซอมบี้แมนนะครับอันนี้มันตก meta ไม่ได้อยู่แล้วหมายความว่าตัวที่จะตก meta เนี่ยนะครับก็น่าจะไม่พ้นตัวของนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า อะตอมิกนะครับที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้นะฮะหรือว่า นี่นะครับหรือว่าไอตัวของราชาซีฟู้ดนะครับแล้วก็เอาเจนอสเข้ามาแทนตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นเจนอส UR ที่เข้ามาแทนตำแหน่งของอะตอมิก กับตำแหน่งของราชาซีฟู้ดนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่าแบบเอ้ยพี่ทูผมคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้เจนอสน่าจะเข้ามาเข้าตัวแทนนั้นแทนนี้แทนนะครับซึ่งจริงสมผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละน่าจะไม่ต่างกันมากนะครับหรือว่าอีกแหวกแหวกเลยนะแหวกแนวไปเลยนะตัวละครที่มันเปลี่ยนได้เนี่ยตอนนี้มันมีอยู่นะครับมันมีตัวของอ่ากระบองเหล็กกับกาโร่อยู่นะครับถามว่ามันเปลี่ยนได้ไหมตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเปลี่ยนได้แต่ว่ามันไม่น่าคุ้มอะกาโร่เปลี่ยนไม่ได้หรอกแต่ไอกระบองเหล็กอาจจะเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าใน meta ตอนนี้เนี่ยกระบองเหล็กก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งตัวละครครับที่ไม่ค่อยเห็นบทบาทสักเท่าไหร่นะครับกับการมานะครับแต่ถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคือถ้ามึงเอาออกเนี่ยถ้าเอากระบองเหล็กออกเนี่ยสมมตินะถ้าถ้าเราโยก เจนอสเนี่ยมาแทนกระบองเหล็กนะแม่งโดนโดนคนด่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามึงแม่งเอากระบองเหล็กมาหลังกาโร่แต่มึงทำให้ตก meta ก่อนกาโร่เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่เป็นไปได้ยากมากๆนะเพราะตัวละครที่เข้ามาเนี่ยมันอยู่ในขั้นต่ำสามเดือนอยู่แล้วนะครับถ้ามันอยู่ได้แค่เดือนสองเดือนเนี่ยมึงโดนด่าแน่นอนนะครับซึ่งกระบองเหล็กเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาก่อนเกโรเกโรเองนะครับแค่เดือนเดียวนะเท่ากับว่าถ้ามึงตก meta ถ้ามึงถ้าเจนอสเข้ามาแทนกระบองเหล็กนะมึงตก meta เลยสองเดือนมึงตก meta มึงชิบหายมากเนี่ยนะโดนคนด่าแน่นอนนะครับมีสิทธิ์อันนี้จะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับคือตัวของเจนอสเนี่ยไปแทน กาโร่นะครับแต่ก็ไม่ถ้ามันจะแทนกาโร่ได้อะมันต้องเป็นตัวละครที่มี skill passive ที่ ดักทางกาโร่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัดเลือดไหมหรือว่าอ่าทำให้ยืนถึกได้น้อยลงจากหก turn ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมา nerf กาโร่นะเพราะว่ามันเป็นตัวละคร skill หมู่ด้วยหก target นะครับก็อาจจะมาแทนก็ได้นะครับแต่ว่าไอตัวของราชาซีฟู้ดหรือว่าอะตอมิกเนี่ย มันก็เป็นตัวละครที่ทำให้ boost damage ให้กับทีมนะคือสองตัวนี้มันมันถูกเปิดมามันถูกเอามาใส่เพื่อมันไม่มีอะไรจะลงอ่ะคือมันจะใส่ด้วงก็ไม่คุ้มใส่อัศวินจับคนก็ไม่คุ้มใส่ต่องสองตัวนี้คุ้มกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกบุตรขยี้นะครับหรือว่า การทำ damage หมู่นะครับก็น่าจะเหมาะกว่านะฮะแล้วก็อาจจะมีโล่หนามอะไรแบบนี้นะซึ่งมันก็จะคุ้มกว่านะครับส่วนตัวผมคิดว่าก็น่าจะไม่ ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าหวยไม่ไม่น่าจะลงกาโร่นะหวยน่าจะไปลงตรงนี้แหละนะไปลงอะตอมิกกับ ราชาซีฟู้ดมากกว่านะครับเพราะว่ากาโร่มันน่าจะอยู่ยาวๆอ่ะแม่งโตโหดจริงนะยกเว้นจะมี skill อะไรที่มา nerf มันนะถึงมันออกไปนะครับโอเคก็เป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิวพูดคุยเรื่องเจนอสร่าง UR บวกเข้ามานะครับก็ใครมีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้เป็นเดือนตุลาที่ปังๆสำหรับ One Punch Man ซีซั่นสามนะครับที่ในอนิเมะเข้ามาแล้วก็ขอให้เกมนี้อยู่ไปอีกนานยาวนะตัวละครใหม่ๆที่จะเข้าซีซั่นสามก็ขอให้เข้าในเกมเราในอนาคตด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่เอาเจนอสจากลิขสิทธิ์แท้ใน One Punch Man มาโดยไม่ได้ย้อมแมวเปลี่ยนชุดเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่นะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่เพลิดเพลินแล้วก็สนุกกันแน่นอนนะครับสำหรับในอนาคตนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ